ไหนใครเคยกินเจียนปิ่งหรือเครปจีนแบบนี้บ้าง วันนี้บอลจะพาทุกคนมาที่ร้าน Gulu Bkk อันนี้บอลมาเจอเขาจัดบูธอยู่ที่ชั้น หกเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เอาจริงเมนูนี้บอลเห็นเยอะมากเลยนะครับที่คลิปต่างประเทศวันนี้ดีใจมากได้กินแล้วว่าเริ่มแรกที่ร้านเขาจะใส่ตัวแป้งลงไปก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยไข่แล้วก็โรยด้วยต้นหอม จากนั้นปิดท้ายเขาก็จะโรยเป็นตัวงาดำลงไปด้วยนะคะ ส่วนตัวไส้เขาจะมีทั้งหมดสี่ไส้นะครับก็จะมีหม่าล่าหมูหม่าล่าไก่กิมจิไก่แล้วก็หมูย่างซีอิ๊วแต่ว่าวันนี้บอลอยากกินมากบอลก็เลยสั่งมาทั้งหมดสี่ไส้ของที่ร้านเขาเลย และที่เด็ดที่บอลชอบมากของเมนูนี้นะครับคืออยู่ตรงเกี๊ยวกรอบเวลาที่ได้กินพร้อมกับตัวเจียนปิ่งด้วยกันแล้วนะคะบอกเลยว่าเป็น texture ที่แบบเข้ากันมากๆ ส่วนระดับความเผ็ดเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราชอบกินแบบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย แต่สำหรับบอลแล้วต้องเป็นแบบเข้มข้นถึงใจเท่านั้น ตอนที่ได้ยินดูพี่เขาทำบอกเลยนะครับว่าดูเพลินมากๆเลยทุกคน อันนี้บอลสั่งพี่เขาให้หั่นมาให้ด้วยนะครับเพราะเราจะได้กินง่ายๆส่วนอันนี้เอาไปฝากคุณแม่ที่บ้านนะครับเพราะแม่ก็อยากกินเหมือนกัน และนี่ครับทุกคนได้มาแล้วไส้ก็คือแน่นทุกชิ้นเลย ตัวนี้เข้าไปแล้วตัวแป้งด้านนอกเขาจะมีความนุ่มแล้วก็หอม ส่วนตัวซอสด้านในเขาจะมีรสชาติเข้มข้น กินเข้าไปแล้วคือเข้ากับตัวไส้ต่างๆนะครับแถมมี texture ความกรอบของตัวเกี๊ยวกรอบด้วย เอาจริงทุกคนพี่สาวบอลคือกินไม่หยุดปากเลย ส่วนตัวบอลกับพี่สาวเราชอบตัวหมูหม่าล่ากับไก่